ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ กูตัวสุดเหนียวแต่ไม่รอด เกร็ดและสถิติหลังลิเวอร์พูลพิชิตเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์อัดเรอัลมาดริดหนึ่งต่อศูนย์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกูตัวโชว์เซฟแปดครั้งแต่พาทีมไม่รอด ขณะจู๊ดเบลลิงแฮมทำสถิติแข้งอายุน้อยสุดเล่นครบ ห้าสิบ นัดในถ้วยนี้ เกมต้อนรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลับสู่แอนฟิลด์จบลงด้วยความสุขของลิเวอร์พูลหลังจากพวกเขาเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้หนึ่งต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส สกอร์ที่ออกมามันอาจจะดูสูสีแต่เรื่องรูปเกมนั้นที่จริงแล้วลิเวอร์พูลครองเกมได้เหนือกว่ามากๆและน่าจะชนะขาดกว่านั้นด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เพราะการเซฟของติโบกูตัวนายด่านจอมหนึบของทีมเยือนซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดและสถิติจากเกมนี้กันแผลครั้งที่ห้านี่นับเป็นหนที่ห้าที่ทางลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะมาดริดในเกมยูโรเปียนคัพหรือแชมเปี้ยนลีกได้ส่งผลให้หงส์แดงคือทีมที่ยัดเยียดความปราชัยให้ราชันชุดขาวในถ้วยนี้ได้มากที่สุดเป็นอันดับสี่ร่วมกับอินเตอร์มิลานและแมนเชสเตอร์ซิตี้สามอันดับแรกประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิคสิบเอ็ดครั้งยูเวนตุสเก้าครั้งและเอซีมิลานเจ็ดครั้งเกมรุกมาดริดไปไม่เป็นตลอดทั้งเกมนี้มาดริดมีจังหวะยิงตรงกรอบเพียงแค่สองครั้งทำให้มันถือเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขามีจังหวะยิงตรงกรอบน้อยที่สุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยครั้งนั้นเป็นการเจอกับลิเวอร์พูลเช่นกันเพียงแต่หนนั้นมาดริดยังชนะได้หนึ่งต่อศูนย์แถมตอนนั้นเป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยนอกจากนี้การยิงตรงกรอบทั้งสองครั้งในเกมล่าสุดมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำซึ่งมันก็ส่งผลให้นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ทีมระดับมาดริดยิงตรงกรอบไม่ได้สักครั้งเดียวในช่วงครึ่งหลังของเกมระดับแชมเปี้ยนลีกโดยตอนซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนัดสองที่พวกเขาบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง ขณะเดียวกันถ้ามองกันที่ค่าโอกาสการได้ประตูหรือ expected goal แล้วนั้นเกมนี้ตัวเลขของมาดริดก็อยู่ที่เพียง ศูนย์จุดสี่ห้า ลูกซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดของพวกเขากับการเล่นในทุกรายการนับตั้งแต่ที่เคยทำได้เพียง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ลูกในเกมลาลิก้านัดเจอกับ บียาร์เรอัลเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียววันเฉิดฉายของเวียสในช่วงครึ่งแรกของเกมนี้ฟลอเรนเวียสสร้างโอกาสทำประตูให้ลิเวอร์พูลได้ห้าครั้งและมันก็ทำให้เขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่สร้างโอกาสทำประตูได้เยอะขนาดนั้นตั้งแต่ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกกับการเล่นในทุกรายการโดยเกมเมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า คนที่สร้างโอกาสทำประตูให้ลิเวอร์พูลตั้งแต่ครึ่งแรกได้เยอะแบบเวียสก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ทำได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ด กูตัวช่วยไม่ไหว ตลอดทั้งเกมนี้กูตัวออกแรงเซฟไปถึง แปด ครั้ง แบ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังอย่างละ สี่ หน ทำให้นี่ถือเป็นเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่ เจ็ด ในชีวิตของเจ้าตัวที่ต้องเซฟอย่างน้อย สี่ หนตั้งแต่ครึ่งแรก และในจำนวนนั้นก็เป็นการเจอกับลิเวอร์พูล สาม ครั้งด้วยกัน นอกจากนี้ถ้านับจำนวนรวมการเซฟระหว่างลูกแรกที่เสียไปตั้งแต่การลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของซีซั่นนี้ ชนะมาร์เซย์ สองต่อหนึ่ง จนถึงลูกล่าสุดที่โดนอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์เจาะตาข่ายแล้วนั้น กูตัวก็มีจังหวะเซฟในเกมชิงถ้วยบิ๊กเอียรวมแล้วถึง สิบเก้า หนติดต่อกันเลย จูดและเทรนสุดช้ำในวันพิเศษ การได้ลงสนามในเกมนี้ทำให้จู๊ด เบลลิงแฮมกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกแตะหลัก ห้าสิบ นัดด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วัน ทำลายสถิติเดิมของอีเกกาซิยาสที่เคยทำเอาไว้ตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันลงได้ โดยจำนวนการลงเล่นของเบลลิงแฮมแบ่งเป็น ยี่สิบเจ็ด นัดกับมาดริดและ ยี่สิบสาม เกมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทางฝั่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาก็ถือเป็นแข้งชาวอังกฤษคนที่สองที่เคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลและได้เจอกับทีมเก่าของตัวเองในถ้วยยูโรเปียนคัพหรือแชมเปี้ยนลีกด้วย หลังโดนเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด โดยคนแรกคือแลลี่ลอยที่เคยกลับมาเจอลิเวอร์พูลตอนที่ไปเล่นให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อช่วงเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในช่วงเวลาที่ฟลอเรียนเวียตถูกถอดออกจากสนาม แม้ว่าเกมนี้จะไม่มีประตู แม้ว่าจะไม่มีแอสซิสต์แต่เขามีเสียงเชียร์และเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องไปทั้งสนามแอนฟิลด์ เพราะแฟนบอลเห็นและรู้ว่าเวียสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากแค่ไหนในเกมนี้ แม้จะเล่นปีกซ้ายแต่ก็เป็นปีกซ้ายแบบฉบับเพลย์เมเกอร์ด้วย เพราะเขาเล่นหุบเข้ามาในตำแหน่งตรงกลางเพื่อเชื่อมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ฟุตบอลเอ็กตร้ารายงานสถิติฟลอเรียนเวียสปะทะเรอัลมาดริด สัมผัสบอล สี่สิบเจ็ด ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ สามสิบเอ็ด ต่อ สามสิบหก ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสมากที่สุด ห้า ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ สองต่อ สอง ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลกลับคืนมาได้ หก ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น สี่ต่อ แปด ครั้ง สัมผัสบอล ห้า ครั้งในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้าม ช่วยป้องกันและเคลียร์บอล สอง ครั้ง สร้างโอกาสใหญ่ หนึ่ง ครั้งสำหรับเกมนี้เวียสได้เล่นอย่างยอดเยี่ยมและเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานและทุ่มเทจนหมดแรง จนต้องถูกถอดออกไปพร้อมกับเสียงปรบมือที่ดังไปทั่วสนามเลยทีเดียว F Talent Scout รายงานสถิติคอนเนอร์แบรดลีย์ปะทะเรอัลมาดริด เก้าสิบห้า นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ สามสิบสอง ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งบอลสำคัญ หนึ่ง ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ สามต่อ สี่ ครั้ง ชนะแท็กเกิล สามต่อ สาม ครั้ง สกัดบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง เคลียร์บอลสำเร็จ สอง ครั้ง เคลียร์บอลด้วยหัว หนึ่ง ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ เจ็ด ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ หนึ่งต่อ สอง ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น เจ็ดต่อ สิบสอง ครั้ง เกมนี้สำหรับแบรดลีย์ใช้คำว่า the best ได้เลยจริงๆ เกมนี้โดดเด่นจริงๆในการรับมือกับวินิซิอุส จูเนียร์ที่เป็นตัวอันตรายที่สุดของเรอัลมาดริด แต่แบรดลีย์เอาอยู่และทำได้ดีอย่างมากจนต้องได้รับคำชมอย่างมากมาย เป็นเกมที่แบรดลีย์ต้องปะทะกับวินิซิอุสทั้งเกมและเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในหลายๆจังหวะที่เรียกเสียงเชียร์และเสียงปรบมือดังไปทั่วทั้งสนามในจังหวะที่จัดการวินิซิอุสได้และเข้าสกัดหรือบังบอลโดยที่ไม่เสียลูกเตะมุมได้อีกด้วยและไม่ใช่แค่วินิซิอุสแต่บางจังหวะยังต้องรับมือกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ด้วยซึ่งแบรดลีย์ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมคนที่คอยเข้ามาช่วยน้องอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้หรือโดมินิก โซโบซไลและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยที่ไม่ปล่อยให้น้องต้องเผชิญหน้ากับวินิซิอุสอย่างเดียวดายแต่บางจังหวะที่ปะทะกันแบรดลีย์ก็ทำให้ผมทึ่งอย่างมากเลยทีเดียวโซฟาสกอร์ฟุตบอลรายงานสถิติวินิซิอุส จูเนียร์ปะทะคอนเนอร์แบรดลีย์ เก้าสิบห้า นาทีในสนามส่งบอลสำเร็จ สามสิบสาม ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งต่อสาม ครั้งชนะการดวลบอล สองต่อเก้า ครั้งเสียการครองบอล สิบเก้า ครั้งครอสบอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่งบอลสำคัญ สี่ ครั้งโอกาสยิง ศูนย์ ครั้ง ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ หนึ่ง ใบเหลืองทุกอย่างในเกมนี้บ่งบอกคุณภาพของแบรดลีย์ทั้งหมดแล้วจริงๆไม่ใช่ว่าวินิซิอุสเล่นไม่ดีแต่เขาเล่นแบบที่ตัวเองเคยเล่นมาตลอดไม่ได้เท่านั้นเองเมื่อต้องเจอกับแบรดลีย์เจอความแข็งแกร่งและความคล่องตัวที่เหมือนกันและแบรดลีย์ก็จัดการได้อยู่หมัดในที่สุดสำหรับเกมนี้การปะทะกันครั้งนี้วินิซิอุสแพ้ทุกอย่างต่อแบรดลีย์ทั้งหมดจริงๆครับ เบนบอสแซกรายงานว่าแม้ว่าอูโกเอกิติเก้จะไม่มีประตูและแอสซิสต์แต่เกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัลมาดริดในค่ำคืนที่ผ่านมาพลังงานของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน เอกิติเก้เล่นได้อย่างเยี่ยมมากเลยการถอยลงมาเพื่อช่วยเกมรับได้ตลอดและพักบอลได้ดีพร้อมกับทำให้แนวรุกมีความลื่นไหลเลี้ยงบอลได้ดีวิ่งเร็วกดดันแนวรับคู่แข่งได้ตลอด การเคลื่อนที่ในช่วงเวลาไม่มีบอลและวิ่งอย่างต่อเนื่องของเขาสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเยอะมากและทำให้แนวรับเรอัลมาดริดต้องคอยระวังกับการเล่นของเขาอยู่เสมอ เป็นกองหน้าที่มีสไตล์สมัยใหม่จริงๆแม้ว่าจะตัวสูงโย่งแต่มีความรวดเร็วและมีทักษะที่ดีมากในการเก็บบอลและเล่นง่ายกับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ประจันหน้าฟานไดค์ปะทะรูนี่พี่ก็พูดเกินไปเรื่องผู้นำเฟอร์กิลฟานไดค์และเวนรูนี่เผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวในรายการสัมภาษณ์สดหลังจากมีประเด็นโต้เถียงกันไม่กี่วันก่อนเกี่ยวกับคำวิจารณ์ของอดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พูดถึงลิเวอร์พูล ก่อนหน้านี้รูนี่เคยวิจารณ์ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่ามีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำในช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มตกโดยบอกว่าสไตล์การนำทีมของพวกเขาเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากกัปตันทีมลิเวอร์พูลตอบโต้หลังพาทีมชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเรียกคำวิจารณ์ของรูนี่ว่าเป็นคำวิจารณ์ที่ตื้นเขินมีมุมมองที่แคบเกินไป คืนวันอังคารหลังลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลมาดริด หนึ่งต่อศูนย์ ฟานไดค์ได้ให้สัมภาษณ์สดทางช่อง Amazon Prime ซึ่งมีรูนี่ร่วมเป็นนักวิเคราะห์ในสตูดิโอด้วย ฟาน ไดค์กล่าวถึงเสียงวิจารณ์ที่ทีมต้องเจอว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายคุณต้องพยายามนิ่งไว้และมองภาพรวมให้ได้ฟุตบอลยังมีอีกเยอะเรื่องราวต่างๆยังพลิกผันได้อีกมากตอนนั้นเสียงวิจารณ์มันดังมากพิธีกรแกบบี้โลแกนถามแทรกขึ้นว่าคุณกำลังมองใครอยู่หรือเปล่าในขณะที่รูนี่ยิ้มอยู่ฟาน ไดค์ตอบทันทีว่าไม่ครับผมไม่ได้มองใครผมแค่คิดว่ามันสำคัญที่จะมองภาพรวมก้มหน้าทำงานหนักและพาทีมออกจากสถานการณ์นั้นเพราะคุณภาพของทีมเราไม่ใช่ปัญหาเลย ร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานลิเวอร์พูลอีกคนที่เป็นนักวิเคราะห์ในรายการถามต่อว่าเสียงวิจารณ์จากภายนอกส่งผลต่อทีมไหมฟาน ไดค์ตอบว่าทุกคนรู้ว่าเรามีผู้เล่น ยี่สิบห้า คนทั้งเด็กและรุ่นใหญ่แต่ละคนใช้ชีวิตต่างกันสำหรับผมเองผมไม่โดนผลกระทบมากแต่บางคนอาจจะโดนก็ได้ แน่นอนว่าถ้าแพ้ติดๆกัน สี่ถึงห้า นัดในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลการโดนวิจารณ์ก็สมเหตุสมผลแต่บางทีมันก็เกินไปหน่อยเพราะในยุคนี้ใครก็พูดได้หมดมันถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นเสมอ ผมว่ามันดีนะที่อดีตนักเตะที่เคยผ่านช่วงลำบากมาก่อนจะช่วยให้มองทุกอย่างในมุมที่มีเหตุผลมากขึ้น ฝั่งรูนี่พยายามทำให้บรรยากาศเบาลงโดยพูดติดตลกว่าผมจะไม่พูดอะไรแล้วล่ะผมคิดว่าผมคงช่วยกระตุ้นพวกเขาให้ชนะต่อเนื่องได้ซะมากกว่า แต่จากนั้นเขาก็ปกป้องคำพูดของตัวเองว่าสิ่งที่ผมพูดมันแฟร์นะพอคุณเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วกลับมาแพ้ติดๆกันมันแปลกจากลิเวอร์พูลที่เรารู้จักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในฐานะกัปตันมันคือโอกาสของฟาน ไดค์ที่จะลุกขึ้นนำทีมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมหมายถึงผมว่าทีมตอบสนองได้ดีมากเลยรวมถึงตัวฟาน ไดค์เองด้วย แต่ฟาน ไดค์ไม่ปล่อยให้เรื่องผ่านง่ายๆเขาตอบกลับว่าผมคิดว่าถ้าคุณดูเกมจริงๆคุณจะเห็นว่าผมรับผิดชอบแน่นอนคำพูดที่ว่าผมต่อสัญญาใหม่แล้วก็ปล่อยปละละเลยนั้นผมว่ามันเกินไปหน่อยแต่ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมนะผมอยากทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทีมและสโมสรและเวลาเราผ่านช่วงยากลำบากมันเจ็บมากสำหรับผมเพราะผมเห็นความทุ่มเทในทุกวันเห็นคุณภาพที่เรามีจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ